อาจเรียกได้ว่าบรรยากาศของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะถูกนำเสนอออกมาในด้านดีหรือเลวร้ายแค่ไหน ก็ล้วนขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันในสนามเป็นสำคัญนะครับ แฟนบอลปีศาจแดงจะสามารถสังเกตได้ไม่ยากเลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมมีผลการแข่งขันย่ำแย่ หรือเพิ่งแพ้เกมมาใหม่ๆ กระแสในหน้าสื่อหลังจากนั้นจนกว่าจะถึงเกมนัดต่อไป มักเต็มไปด้วยเรื่องราวแง่ลบมากมาย ที่สื่อจับจ้องหยิบมานำเสนอกันอยู่ตลอด กลับกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลการแข่งขันออกมาดี กระแสข่าวรวมถึงทิศทางของเนื้อหาในหน้าสื่อหลังจากนั้น มักเต็มไปด้วยสิ่งที่มอบความรู้สึกดีๆให้กับแฟนบอล เรียกได้ว่านี่คือสโมสรที่หากแฟนบอลไม่ทำความเข้าใจธรรมชาติของอ g e n d a ที่สื่อมีให้ ก็อาจดิ้นไปตามสิ่งที่สื่อพยายามหยิบมานำเสนอกันไป หลังจบเกมนัดล่าสุดที่รูเบนอโมริมพาลูกทีมบุกไปคว้าชัยชนะแบบน่าเหลือเชื่อเหนือแอตเลติกบิลเบาถึงถิ่นซานมาเมสด้วยสกอร์ ศูนย์สาม ทิศทางบนหน้าสื่อหลังเกมล้วนเป็นไปในทางเดียวกันนั่นคือสรรเสริญผลงานของปีศาจแดงกันอย่างมากบางสื่อถึงขั้นใช้คำว่าเนี่ยเป็นผลงานที่มอบความรู้สึกสบายใจให้กับแฟนบอลได้มากที่สุดหนึ่งในไม่กี่เกมที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้พอล โรบินสันอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษถึงขั้นนิยามเลยว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเกมชนะบิลเบาคือผลงานที่สะท้อนความเป็นมืออาชีพระดับสูงอย่างแท้จริงของพวกเขาพอล โรบินสันกล่าวผ่านฟุตบอลเดลี่ของ บี บี ซี Radio ไฟว์ Live ผมสารภาพตามตรงว่าเนี่ยเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นพวกเขาเล่นภายใต้การคุมทัพของรูเบน อโมริมเลยก็ว่าได้ถึงแม้จะเข้าใจได้ว่าพวกเขาได้เปรียบตัวผู้เล่นแต่การที่พวกเขาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของเกมซึ่งพวกเขาตกอยู่ใต้แรงกดดันมหาศาลแต่ก็ยังสามารถรวมใจกันผ่านช่วงเวลาบีบคั้นตรงนั้นมาก่อนมาได้จุดโทษที่ทำให้โฉมหน้าของเกมเปลี่ยนไปเราจึงได้เห็นยูไนเต็ดคุมเกมที่เหลือไว้อย่างเบ็ดเสร็จรวมถึงมันเป็นผลงานที่เป็นมืออาชีพมากๆที่พวกเขาจบครึ่งแรกด้วยการนำสามประตูจุดน่าสนใจที่ผมมองคือรูปแบบการจัดทีมเช่นนี้และการเล่นสไตล์เช่นนี้ดูจะเหมาะอย่างมากกับการเล่นรายการยุโรปการไม่เสียประตูถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกเขาและถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่รักษาความได้เปรียบนั้นเอาไว้นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของฟิลโจนอดีตผู้เล่นปีศาจแดงเองที่ก็รู้จักกับผู้เล่นชุดปัจจุบันของทีมหลายคนที่เลือกจะยกย่องไปที่บรรดาผู้เล่นระดับแกนนำซีเนียร์ของทีมที่เกมกับบิลเบานี้พวกเขาล้วนพร้อมใจกันก้าวขึ้นมาแสดงความรับผิดชอบต่อการทำผลงานชั้นสูงจนมีส่วนอย่างมากที่ช่วยยกระดับให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดดูเป็นทีมที่เหนือกว่าคู่แข่งในอารมณ์ไม่ต่างกับที่สมัยรุ่งเรืองเคยทำกันเป็นประจำฟิลโจนกล่าวว่าฤดูกาลนี้มีหลายครั้งมากๆที่สมาชิกทีมระดับอาวุโสรวมถึงคนอื่นๆมักถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงซึ่งโอเคแหละว่ามันก็สมควรแล้วกับผลงานโดยรวมที่เป็นฤดูกาลนี้เพราะสโมสรระดับนี้ไม่สมควรแพ้เกมลีกมากถึง สิบห้า เกมขนาดนั้นแต่กับยูโรปาลีกที่พวกเขาแสดงผลงานออกมาพวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ใดๆจะไปวิจารณ์พวกเขาได้อย่างแท้จริงเช่นกันนอกจากนี้ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจที่เป็นเนื้อหาจากหน้าเว็บไซต์ บี บี ซี ที่นำเสนอความเห็นของแฟนบอลปีศาจแดงในรูปแบบของโยวิลเริ่มที่ความเห็นของแฟนบอลชื่ออดัมที่ชี้ว่าเกมในค่ำคืนแบบนี้นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้บางคนรวมถึงตัวผมเองด้วยยังคงมีความหวังกับแมนยูไนเต็ดผลงานที่ยอดเยี่ยมฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเฮเลมาไกวนี่คือฤดูกาลที่เขาแข็งแกร่งมากเรื่องเกมรับและเขาช่วยทำประตูได้เมื่อทีมต้องการและแสดงคุณสมบัติที่ดีออกมา เขาทำหน้าที่ในเกมยุโรปได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆรวมถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและมั่นคงของบรูโน่ เฟร์นันเดสและซีเนียร์อย่างคาเซมิโร่ที่ช่วยยกระดับทีมได้ดีมากขึ้นในหลากหลายสถานการณ์ของฤดูกาลนี้ขณะที่ความคิดเห็นของแฟนบอลชื่อแอนดี้ชี้ว่านี่คือฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของยูไนเต็ดส่วนตัวผมเองยอมรับว่าวิจารณ์ทีมและบรรดาผู้เล่นอย่างหนักมากๆตลอดทั้งฤดูกาลรวมถึงตลอดหลายปีที่ผ่านมาและผมก็ยืนยันว่ามันเป็นคำวิจารณ์ที่สมเหตุสมผลเพราะเราต้องทำงานหนักเพื่อกลับมาทำผลงานที่ดีแต่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าผลงานกับบิลเบามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆหลังจากปาฏิหาริย์ในรอบก่อนหน้าจนมาถึงเกมนี้ตอนนี้เราสามารถมองได้แล้วว่าเราคือทีมเต็งที่ดีพอจะคว้าถ้วยรางวัลต่อที่ความคิดเห็นของแฟนบอลชื่อเอียนที่ยอมรับว่าเกมในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกกับทางบิลเบานั้นเป็นอะไรที่สร้างความกังวลใจให้เขาอย่างมากทว่าหลังจากที่จังหวะเปลี่ยนจากความผิดพลาดของทางบิลเบานั่นคือจุดที่เอียนมองว่ามันทำให้ปีศาจแดงคลำหาทางกลับมาสู่เกมได้โดยเอียนยอมรับว่าคาเซมิโร่คือกุญแจสำคัญในสายตาผมนะประสบการณ์มากมายของเขาในเกมระดับนี้มีส่วนมากในการทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นเจาะลงไปในส่วนของผลงานคาเซมิโร่นี่คืออีกหนึ่งผู้เล่นที่ต้องบอกว่ากลับมาเปล่งประกายได้อีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ใจซึ่งจุดนี้ตัวของรูเบนอโมริมเองก็เป็นอีกคนที่สมควรได้รับเครดิตคำชมจากการสามารถช่วยหาวิธีในการใช้งานคาเซมิโร่ที่ร่างกายดูเหมือนโรยลาไปแล้วให้ยังคงแสดงจุดแข็งในเกมออกมาพร้อมทั้งให้ระบบองค์รวมของทีมมาเป็นส่วนเสริมในการกลบจุดด้อยตามอายุที่ตัวคาเซมิโร่อาจมีโดยองค์ประกอบแดนกลางที่กุนซือปีศาจแดงผสมผสานความสดของผู้เล่นแวดล้อมเข้าไปเติมส่งให้คาเซมิโร่ไม่ต้องถูก overload ภาระหน้าที่ในแดนกลางมากมายจนเกินไปและพอเป็นแบบนั้นเองจึงมีส่วนอย่างมากที่ทำให้คาเซมิโร่เหมือนได้อิสระในการเล่นที่เพิ่มขึ้นและไม่ถูกจำกัดหน้าที่ให้เพ่งไปที่เกมรับเพียงอย่างเดียวอย่างที่เคยเป็นมารูเบนอโมริมกล่าวว่าคาเซมิโร่พัฒนาขึ้นอย่างมากคุณสามารถเห็นได้เลยไม่ใช่แค่วิธีการเล่นของเขาเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องรายละเอียดแนวทางการเคลื่อนที่ของเขาด้วยตามข้อมูลมาระบุชัดเจนว่าเขาทำงานหนักมากเขาเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับผู้เล่นยูไนเต็ดทุกคนในแง่ที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วพริบตากุนซือวัย สี่สิบ ปียังเผยถึงรายละเอียดบางอย่างเบื้องหลังการทำผลงานของคาเซมิโร่ที่เราเห็นในช่วงหลังด้วยว่าเรากลับมาทำความเข้าใจกันใหม่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในวัยที่จะ pressing สูงได้ตลอดเวลาขนาดนั้นดังนั้นบางครั้งมันจึงดีกว่ากับการมีเขาเป็นกองหลังตัวรับที่สี่และให้วิงแบ็กเติมสูงทดแทนในส่วนที่เขาต้องทำมันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่เราตกผลึกแต่ใดๆก็ตามต้องยกความดีความชอบให้คาเซมิโร่ก่อนนี้เขาไม่ได้เล่นมากนักและนี่คือตัวอย่างที่ดีมากสำหรับผู้เล่นยูไนเต็ดทุกคนพร้อมกันนี้กุนซือชาวโปรตุเกสยังแสดงความเห็นเพิ่มเติมในวาระที่เขาเองก็ยังต้องนำลูกทีมลงแข่งเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบห้า สุดสัปดาห์นี้ที่จะต้องพบกับเบรนท์ฟอร์ดโดยเจ้าตัวชี้ว่าแม้เดิมพันอะไรในเกมลีกจะไม่มีเหลือแล้วแต่เขายังมองว่าทุกเกมนั้นสำคัญเสมออีกทั้งถ้าจะให้นิยามว่าเกมลีกที่เหลืออยู่นี้พวกเขาต้องเล่นเพื่ออะไรเขาก็มองว่ามันคือการลงสนามไปต่อสู้เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของสโมสรพวกเขาเองที่มีหน้าที่จะต้องทำผลงานให้ออกมาดีในทุกการแข่งขันตามที่ถูกคาดหวังเอาไว้ส่วนที่มันยากที่สุดก็คือการที่ผู้เล่นของผมรู้ดีว่าลงเล่นสุดสัปดาห์แล้วก็ยังมีเกมกลางสัปดาห์ที่สำคัญรออยู่นั่นคือประเด็นแรกแต่มันไม่ได้สำคัญอะไร เราแค่ต้องแสดงให้เห็นว่าภายใต้สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นทุกเกมล้วนมีความสำคัญและทุกอันดับในตารางที่สูงขึ้นมันก็มีความหมายถึงเม็ดเงินตอบแทนที่มากขึ้นนั่นแหละที่มันสำคัญคุณต้องสู้เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของคุณเองเพราะเราไม่เหลืออะไรให้สู้เพื่อมันแล้วในลีกฤดูกาลนี้เรามีเกมสำคัญนัดสองในรายการยุโรปรออยู่แต่เราต้องพร้อมที่จะแข่งขันในทุกเกมที่มีด้วยขณะเดียวกันตัวรูเบน อโมริมก็เข้าใจดีเช่นกันว่านี่คือสถานการณ์สำคัญที่เขาต้องบริหารจัดการให้เหมาะสมที่สุดโดยเฉพาะการบริหารเรื่องสภาพร่างกายผู้เล่นให้สามารถจะเล่นเกมนี้ได้แล้วไม่กระทบเกมต่อไปที่มีความสำคัญมากกว่าอย่างแรกเลยก็คือเวลาผู้เล่นเจ็บพวกเขาจะเล่นไม่ได้เราต้องทำการประเมินในวันต่อจากนี้ไปตั้งแต่ศุกร์และเสาร์ว่าสุดท้ายแล้วใครคือผู้เล่นที่ดีที่สุดที่จะเล่นเกมในวันอาทิตย์เราต้องระมัดระวังเพราะเราคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเราจะไม่เข้าสู้เกมไหนก็ตามโดยชุดความคิดที่ว่าเราไม่สามารถชนะเกมนั้นๆได้กระบวนการมันต้องดำเนินไปแบบนั้นมันจะเป็นเกมที่ยากแต่ปีนี้เราเองก็ผ่านอะไรกันมามากมายแล้วและมันเหลืออีกแค่นิดเดียวแล้วตอนนี้มันยากที่จะแยกรายการแข่งขันออกจากกันเพราะมันคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเราต้องเสี่ยงบางตำแหน่งในทีมเราไม่ได้มีผู้เล่นมากนักตัวอย่างเช่นมาซาวีไม่สามารถเล่นได้เพราะเขาอาจได้รับบาดเจ็บเราจะจัดการกับเรื่องพวกนี้และเราต้องเตรียมพร้อมเข้าสู่เกมเพื่อเจอกับทีมที่อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังดีผมต้องย้ำว่าการแสดงผลงานในสนามออกมาให้ดีและเก็บผลลัพธ์ที่ดีมันคือความรับผิดชอบของเราเพียงแค่ณตอนนี้มันต้องชัดเจนโฟกัสหลักของเราคือการ save ร่างกายผู้เล่นโดยที่ยังส่งทีมที่สามารถลงไปพยายามแข่งขันได้มันอาจฟังดูไม่ดีแต่นั่นคือบริบทที่เราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนต่อจากนั้นเป็นคำถามที่เกี่ยวกับอามัดเดียโลกับการกลับมาสู่ทีมได้อีกครั้งและมีถูกส่งลงสนามช่วงท้ายเกมกับบิลบาไปเคาะสนิมหลังได้รับบาดเจ็บไปนานอาโมริมกล่าวว่ามันยากมากสำหรับเราที่เขาบาดเจ็บไปเพราะณตอนนั้นเขาเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างจังหวะเกมได้ในทุกสถานการณ์การเสียผู้เล่นที่มีความสามารถแบบนั้นไปมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเราและแน่นอนว่ายากสำหรับอามัดเองด้วยตอนนี้เขากลับมาแล้วคุณคงเห็นว่าเขายังไม่ได้ระเบิดพลังงานการเล่นออกมาเท่าไหร่นักแต่เขาเป็นผู้เล่นเท้าซ้ายที่โดดเด่นในจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งทีมเราไม่ได้มีผู้เล่นประเภทนี้มากนักดังนั้นการกลับมาของเขาจึงเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเราและเขาจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะถูกส่งลงเล่นในสุดสัปดาห์นี้เช่นกันปิดท้ายที่ความคิดเห็นของโทมัสแฟรงก์กุนซือของทีมเบรนท์ฟอร์ดคู่แข่งที่จะต้องเจอกันในเกมต่อไปเพราะบางส่วนของสัมภาษณ์ก่อนเกมกุนซือรายนี้เขาเองก็อดไม่ได้ที่จะหล่นคำชื่นชมและยกย่องในผลงานของผู้เล่นระดับแกนนำของปีศาจแดงหลายคนอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสและแฮร์รี่แม็กไกวร์รวมถึงแม้ผลงานของปีศาจแดงจะไม่สู้ดีเลยในปัจจุบันโดยเฉพาะเกมลีกที่อันดับติดอยู่ครึ่งล่างของตารางแต่ในมุมของโทมัสแฟรงค์เขาเชื่อว่าท่ามกลางความตกต่ำที่เกิดขึ้นถ้ามองดีๆมันมีสัญญาณเชิงบวกบางอย่างจากทีมของอโมริมให้เห็นอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยจนน่าสิ้นหวังโทมัสแฟรงค์ระบุดังนี้ครับผมมองว่ายูไนเต็ดทีมนี้มีโครงสร้างที่ดีมากๆพวกเขามีพื้นฐานเกมรับที่ดีอยู่แล้วในตอนนี้และพวกเขารู้ดีว่าต้องทำอะไรทั้งใน part เกมรุกและเกมรับผลงานในรายการยุโรปสะท้อนศักยภาพของพวกเขาได้ดีแต่นี่คือพรีเมียร์ลีกที่ผมยังอาจมองไม่ออกว่าพวกเขาจะสู้เพื่อสิ่งใด คุณคงได้เห็นเกมมากมายที่ถูกคาดหวังสูงและจังหวะเกมที่ดีไม่คลิกไปบ้าง ส่วนตัวผมเชื่อว่ายูไนเต็ดควรได้รับอะไรที่ดีกว่าตอนนี้ เพราะนี่คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตัวผมยอมรับว่าเป็น เอฟ ซี บรูโน่ เฟร์นันเดสเลยก็ได้ เขามีความรับผิดชอบระดับสูง และพร้อมลงเล่นในทุกเกมที่สำคัญ เขาแบกทีมทีมนี้มาตลอด นี่เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆ รวมถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์เมื่อมองเข้าไปจากมุมมองคนภายนอก เสียงวิจารณ์สาดเสียเทเสีย ที่เขาได้รับจากทั้งแฟนบอลและพวกกูรูที่เกิดขึ้นทุกสัปดาห์ แต่สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นในรอบ แปด ทีม มันเป็นการสะท้อน character และหัวจิตหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากๆของเขาออกมา อาจฟังดูเหมือนโทมัสแฟรงค์เองก็พยายามจะเล่นสงครามจิตวิทยาใส่ปีศาจแดง โดยการตกแต่งคำยกยอต่างๆนานา แต่ว่ากันตามจริงแล้ว ท่ามกลางฤดูกาลที่เลวร้ายและหนักหนาสาหัสมากขนาดนี้ บางทีคำชื่นชมที่ก็มีเหตุผลอะไรแบบนี้ มันก็น่าจะทำให้แฟนบอลปีศาจแดง หันกลับมาพิจารณาและทำความเข้าใจในทีมกันใหม่ เพื่อเปลี่ยนจากก้อนอิฐแห่งคำวิจารณ์มาเป็นดอกไม้คำพูดให้กำลังใจทีมกันมากขึ้น เพราะฤดูกาลนี้เหลือแค่เดือนเดียวแล้วครับ และปีศาจแดง ยังคงมีความหวังกับยูโรป้าลีกต่อเนื่องแบบนี้ คงไม่มีประโยชน์ที่จะมามัวนั่งบั่นทอนกำลังใจกันเองเหมือนเช่นที่ผ่านมา อย่างน้อยให้ผ่านจบฤดูกาลนี้กันไปก่อน แล้วค่อยกลับมาตั้งต้นวิเคราะห์วิจารณ์ความเป็นไปของทีมและนักเตะอีกทีก็ไม่สายครับ